วันนี้เราจะมาใส่ปืนปลดล็อกประตูไททันปีศูนย์หกนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ก็นี่ของเก่านะครับ ของเก่าผมก็ได้ผ่าออกมาดูนะครับ ก็ข้างในก็ผ่าออกมา ก็เฟืองเฟืองหักนะครับ มอเตอร์ไหม้ ครับ ก็รถใช้งานมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ จอดตากแดดตากฝน ก็น่าจะเสื่อมสภาพตาม กาลเวลานะครับ ก็มาดูภายในกันนะครับ ภายในที่เราจะใส่ ปืนปลดล็อกประตูนะครับ ก็หน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใครที่เคยถอดแล้วก็ จะดู ไม่ยุ่งยากครับ ไม่มีอะไรครับ มีสลิงสองเส้นเองครับ ก็ อุปกรณ์ที่ จะใส่ก็มีสว่านแบตนะครับ หรือไขควงตัวเดียวก็ได้ครับ เราจะมาแกะดู ภายในชุดนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีสกรูครับ เหล็กยึดนะครับ ก็เหล็กโยง ก็ดูคล้ายๆซีลวดนะครับ ตัวนี้ก็ ปืนชักปลดล็อกนะครับ ก็ ถอดของเก่าออกเลยนะครับ ก็ใส่ปืนชักเข้าไปนะครับ ก็ ใส่เหล็กโยงครับ เหล็กโยงก็ใส่ของเก่านะครับ เพราะว่าของใหม่ขี้เกียจตัดนะครับ มันยาวครับ ก็ ใส่ ใส่เหล็กโยงเสร็จแล้วครับ ก็ จัดทรงนะครับ จัดทรงดูนะครับ ก็ยิงสกรูเข้าไปก่อนนะครับ ตัวหนึ่งครับ หนึ่งตัว แล้วก็จัดทรงดูอีกรอบนะครับ ว่า ปืน ปลดล็อกมัน มันได้องศากับไอ้สลิงหรือยังครับ ถ้าได้แล้วก็ยิงตัวที่สองได้เลยครับ ก็ขัน ขันเหล็กโยงให้แน่นนะครับ ถ้าได้ทรงแล้วนะครับ ก็ แน่นแล้วนะครับ ก็เราจะจะมาเทส ดูนะครับ ก็ถ้าชักออกก็ ล็อกนะครับ ถ้าชักเข้าก็ปลดล็อกนะครับ ก็ทำการเทสเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ถ้าชักเข้าชักออกสะดวกก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านแล้วเราก็จะมา ต่อสายให้ แน่นนะครับ ให้มั่นคงนะครับ ก็การต่อสายก็ไม่ ไม่ต้องบัดกรีก็ได้นะครับ ก็ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้คีมหนีบเอานะครับ แล้วก็เอาเทป พัน สายไฟนะครับ พัน พันเสร็จแล้วก็ดู ดูสายไฟให้ดีๆนะครับ อย่าให้ไป เกี่ยว กับ กลไกข้างใน ของแผงประตูนะครับ เพราะว่าแผงประตู เรามัน กระจกมันขึ้นลงได้นะครับ เลื่อนลง อาจจะไปเกี่ยวสายได้นะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ก็ ใส่เสร็จแล้วก็เราจะมาใส่ แผงข้าง เลยนะครับ ก็ใส่แผงข้างก็ ก็ ใส่ง่ายๆครับ ก็ใส่สลิงเข้าไปก่อนอันดับแรกครับ ใส่สลิงเสร็จก็ ตีแผงเข้าไปนะครับ ให้แนบสนิท ทั้งแผงเลยนะครับ ครับ แนบสนิทแล้วเราก็จะมาใส่ สวิตช์ ควบคุมกระจกนะครับ ใส่สวิตช์ควบคุมกระจกเสร็จเราก็จะมาใส่สกรูนะครับ สกรูมิ เดิมๆมีสาม สามตัวนะครับ แต่เมื่อกี้มีสี่ เพราะว่า ตรงลำโพงนะครับ มันอ้าครับ ผมก็เลยเพิ่มสกรูเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ มันจะได้สนิท ดีนะครับ ก็ใส่ครบนะครับ มีแค่ สามสี่ อย่างเองนะครับ ตัวสุดท้ายจะอยู่ตรง มือมือจับนะครับ มือจับ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเทสกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกด กำลังล็อกอยู่นะครับกำลังล็อกอยู่ ตอนนี้ก็เปิดไม่ออกนะครับ เปิดไม่ออกนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะมาปลดล็อกดูนะครับ ปกตินะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ การใส่ปืนชักประตู ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ